เวลาจะให้ใคร หลงรักคุณมากขึ้น ให้ตั้งคำถามในลักษณะที่เราได้ประโยชน์คำถามประเภทนี้เราเรียกว่าคำถาม yes and yes สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักทำพลาดในการทำให้ความรักความสัมพันธ์หรือแฟนเริ่มที่จะหมดรัก คือการที่คุณไปถามว่ารักฉันไหม ซึ่งคำถามนี้มันเป็นคำถามลักษณะ yes หรือ no เราควรที่จะตั้งคำถามประเภทที่ได้ผลประโยชน์ทั้งสองคำตอบ เช่น เอ๊ะเนี่ย คุณรักฉันหรือคุณเนี่ยหลงเสน่ห์ฉันกันแน่ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นหนึ่งหรือสองจะทำให้เขารู้สึกดีกับเรามาก เช่น นี่คุณโทรมาหาฉันเนี่ย คุณคิดถึงฉันหรือคุณเป็นห่วงฉันกันแน่ ไม่ว่าสมองของอีกฝ่ายจะตอบเป็นคำตอบลักษณะไหน ก็รู้สึกดีกับคุณทั้งสองคำตอบ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับ ถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่า ห้าร้อย ประโยค พูดให้แฟนคลั่งรักครับ ราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับ เพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับจาก สี่พันเก้าร้อย ครูคมให้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะ สาม ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ